หัวโอเคเข้าหัวเต็มๆ 1,000 <laughs> นะฮะ โอ้ยนี่มันไม่ดาวนะมันน่าตายตรงสุดท้าย รู้สึกว่าเห็นคนยิงตรงไหนวะเนี่ยมันโชว์ในแผนที่อ๋อนี่ไง เข้าหัวโอเคไม่ติดหัว ไม่ <laughs> ติดหัว เฮ้ยมันซิกแซกเว้ยรุ่นซิกแซกซิกแซกซิกแซกเหรอ <laughs> ก็บอกเลยไงว่าอย่าขยับถ้าเล่น snipe อ่ะ สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมนะหยอดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาลงไอ้เมืองโรงไฟฟ้านะ ผมตอนนี้อยากจะมาหาเล่นปืน AWM ซะหน่อย ใครที่อยากสนับสนุนช่องผมก็สามารถ donate ตามเบอร์ TrueMoney Wallet ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นผมต้องขอมาฟาร์มตรงนี้ก่อน ตอนแรกผมคิดว่าวงฟ้าเขาน่าจะมีคนลงแล้วเนี่ย ผมกะจะมาหา Barrett เล่น รอระหว่างรอ AWM นะ แต่คือไม่เจอนะ ไม่เจอปืนแล้วก็ไม่เจอคน ประเด็นคือเพื่อนเรา <laughs> ไปบวกกันตรงไหนวะเนี่ย เขาไม่ลงเลยกับผมเลยนะ ดาวทั้งคู่เลย เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอหาเหรียญก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหรียญจะพอหรือเปล่า แต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีไอ้ตู้ชุบตรงนี้อยู่นะ เดี๋ยวรอเพื่อนเขาตายเราค่อยชุบดีกว่า โอเค เพื่อนเราตายเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราชุบ โอเคฮะ ชุบแล้ว เอาอีกคนหนึ่งเอาอ๋อ มันต้องชุบ2ครั้ง โอเคฮะ เรียบร้อย หวังว่าคงไม่ตายนะ เพื่อนลงมาตรงนี้ก็ได้นะ ลงไฟฟ้ามันไม่มีคนเลย โอ้โห ไม่ลงด้วยนะ เขาไปนู่นกันหมด เมื่อกี้มันกับผมจะเจอคนหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะ เป็นบอทหรือเปล่า ไม่วิ่งวิ่งเข้าหลังบ้านนี่ไง บอทจริงด้วยฮะ อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่บอทอีบ้า มันยิงเจ็บขนาดนี้ไม่น่าใช่บอทละ <laughs> มันแอบทำเนียนเป็นบอทนี่หว่า เกือบตาย โอ้ย ตอนแรกผมยิงเขาเจ็บมากนะ แล้วเขายิงผมไม่โดน ผมนึกว่าเขาเป็นบอท ที่ไหนได้ชิบหายเกือบตาย ถ้าผมไม่มีไอตัวที่มันกางไอบาเรียได้ผมน่าจะเรียบร้อยนะ เมื่อกี้น่าจะโดนไอ้นี่ยิงตาย แล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่ได้ลงฮะ ตรงนี้ผมก็เก็บเคียวไม่ได้นะ เดี๋ยวขอช้อปปิ้งก่อน โอเคเอ้ย ปืนพกไม่เอาดีกว่า ไม่เอาอูซี่นะ เดี๋ยวเอาปืนลูกระเบิดดีกว่า เดี๋ยวผมเอาไปยิงไอวอลดีกว่านะ ยิ่งผมเล่นAWM ด้วยนะ ต้องเอาปืนระเบิดนี่ไปยิง ไอวอลที่แตกนะ เมื่อกี้มือกับคนอยู่ตรงนี้นะ ยิงโดนนะเจ็บนะเนี่ย กลางไอวอลโอเคฮะ ปืนลูกระเบิดทำงาน บุ้มไปฮะ รอยิงนะ เอาเคดาวฮะ เดี๋ยวผมยิงเพื่อนมันดีกว่า เอามันกลางไอวอลอีกปะเนี่ย โอเคฮะ สามได้นะตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้เจ็บมาก เจ็บมาก ไม่ตายให้ ตรงนี้ไม่ตาย ตรงกลางไอวอลเอาระเบิดไปก่อน มาฮะ เต็มตัวยิงเลย บุ้มมาไอวอลหายฮะ ยิงฮะ เปิดจุด โห ตัวนี้มันแข็งมาก เลือดเยอะมากนะตัวเนี้ย ไม่ดาวไม่ดาวฮะอุ้ยเพื่อนมันกับเพื่อนมันกำลังวิ่งมา เพื่อนกำลังวิ่งมา โอเคเจ็บเพื่อนมันเจ็บกันนะเนี่ย <laughs> ขอเข้าใกล้ไปมากกว่านี้นิดนึงนะอยู่ไกลยิงไม่ค่อยโดน <laughs> อยู่ใกล้ๆจะเอาลูกระเบิดอัดหน้าเลย ไม่โผล่มาไม่โผล่มา บุ้มโดนไหมโอเคโดนนะ72นัดผมไม่โดนอุ้ยโอ้โดนหน้าตัวเองเต็มๆ เอ้าเฮ้ย ทำไมยังโดนอยู่อ่ะ <laughs> มันบั๊กวะเนี่ย ผมอุตส่าห์ออกมาไกลมากเลยนะ มันกลางเกาะว่ะ รู้สึกว่าน่าจะโดนที่อื่นชาร์จหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยมันหนีว่ะ ทำไมเห็นตัวเดียวทำไมเห็นตัวเดียวเจ็บมากโอเคเอ้า เอ้ยทำไมมันเหลือตัวเดียวอ่ะมันต้องเหลือ2คนสิ
เยี่ยมเลย
มัน <laughs> ต้องเหลือ2คนดิ มันคนละตี้กันนี่เอง น่าจะคนละตี้กันนะเนี่ย เคขอฟาร์มของกันแล้วกันไอตัวนี้ไม่มีปืนAWM เลยอ่ะสงสัยผมต้องไปฟาร์มจาก airdrop มานะเนี่ย เดี๋ยวผมไปตามหาดีกว่านะตานี่ไงเล่น AW เนี่ยผมเลยได้ AWM แล้วนะแล้วก็กำลังจะเจอคนกำลังเก็บ airdrop เหมือนกันนะ ฮะละ mark รอเลยรอยิงเลยฮะเพื่อนรอชาร์จฮะ โอ้โหโอเคเรียบร้อยโดนเพื่อนเราเก็บ ผมยังไม่ทันได้ยิง AWM เลยอ่ะ เพิ่งได้เมื่อกี้มาสดๆร้อนๆเลย เหลือคนอยู่แค่ประมาณ8คนนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้โชว์ AWM หรือเปล่า <laughs> ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะผมเล่น snipe นะใครอยู่นิ่งๆนะไม่ตายเลยอุ้ยอยู่นี่ตัวนึง หัวโอเคเข้าหัวเต็มๆ 1,000 <laughs> นะฮะ โอ้ยนี่มันไม่ดาวแล้วมันน่าตายตรงสุดท้าย รู้สึกว่าเห็นคนยิงตรงไหนวะเนี่ยมันโชว์ในแผนที่อ๋อนี่ไง เข้าหัวโอเคไม่ติดหัว <laughs> ไม่ติดหัว เฮ้ยมันซิกแซกเว้ยรุ่นซิกแซกซิกแซกซิกแซกเหรอ <laughs> ก็บอกเลยไงว่าอย่าขยับถ้าเล่น snipe อ่ะ ถ้าเล่น snipe แล้วขยับไปมาก็เท่ากับตายอ่ะถ้าอยู่นิ่งๆคือยิงไม่โดนอ่ะ โอเคฮะเหลือคนเดียวฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่าคนสุดท้ายเราจะได้ยิงหรือเปล่าจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าฮะตอนนี้ รู้สึกว่าเพื่อนเบอร์4เขากำลังจะยิงคนอยู่นะน่าจะเรียบร้อยฮะ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้เราก็ได้เป็นแชมป์นะทุกคน